สวัสดีค่ะวันนี้พ่อใหญ่มารับกลับบ้านแล้วกินหอดเมี่ยแห้งกินหอดเมี่ยแห้งมารับกลับบ้านยูมีมีสามารถยูนะแต่คำบัคคำที่มีอัพมาเลยกินเข่าจ้ะตอนนี้คือเที่ยงเที่ยงพ่อันกินเข่าอยู่มาหาเมี่ยงไม่เห็นหน้าเมี่ยจังหิวเข่าจ้ะกระเพราหมูกรอบไข่ดาวแซ่บลายพ่อนกินม้วเขา่ายูอิท anything yes d a y วือ mm hmm. ขี่ตัวบีซี่มากเลยค่ะคนเยอะมากอ่าอยู่นี่ชั้นล่างที่เซนทันนะคะเซนทันพลาซ่าคนเยอะมากกับข้าวก็เ,เยอะมากเบบี้เซทเฮาเลาเฮาเอ็กไซติอยูี่ตาบาย w a i t ยูเวทิ้งฟอร์ซิตาบายคัม โอเคค่ะเดี๋ยวซิมไทยจะเอ็กซ uh, ์ซิทคะแนนไหนรอตาบายเพราะอะไรเดี๋ยวคอยดูนะคะโอเคค่ะงานนี้ตาบายหรือซิมไทยจะวินนะคะฮัลโหลเพจเฟิร์สทันนี้พูดตะคาสเองสวัสดีครับสวัสดีคระวครับโอเคค่ะมาลุ้นกันค่ะมาลุ้นกันซิมไทยตาบายหดือโนฮัลทูดู

กันค่ะเพราะว่าพ่อใหญ่มารับแปววันนี้พ่อใหญ่มารับแปววันนี้เพื่อจะกลับไปทําธุระแล้วก็จะเข้ามากล <Okay. S 1> ับเข้ามาอีกตอนลูกชายมาก็เ,เลยเล่นกับหลานนิดนึงก่อนที่จะเดินทางกลับชิมจ้า <laughs> อันนี้อยู่ชั้นชั้นไหนชั้นชั้นสูงสุดเลยชั้นที่มีโลโลงหนังนะคะโอ้เตีอโอเตีย ายอยากนะคะของเล่นเยอะแยะเลยเอเคตอนนี้มีเวลาให้3นาทีนะคะ3นาทีในการเล่นเดี๋ยวอยู่82วินาที

ดูค่ะว่ารุ้นกันใครชนะเอ่ย สามไปเซวอเตอร์พีม yeah. ไปเล่นโยนโบกันมาลุ้นสิ ハハハハ ซิกซิกทูยูริเก็ตเธอที่เอนกอไม่กี่ไลนะว่าต่กับร้านนี่ว้ายอาสบาดบบา very really bad <laughs> right <Already. laughs> excuse me that's it time so gone Uh record sixty two, you only get one four five. Top score 662 Yeah. We got 45. <laughs> <laughs> we to forty-five. Like, yeah. <laughs> okay.

You go. That might not even start yet. How about a different game? How different game? Oh, yeah. go. Bye-bye. Why you why you rise so horrible? <laughs> Ah, vai, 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 why are you crashed that mouse? vai, I'm gone. Mm. Oh my god! Why it Why Game over. Why are you feeling before same time? know, I picked a different one is much younger and his reflexes are much better. How yeah. you can drive it in your life more than anything? like you for me. by go with the order on yeah. I we'll plug in the PlayStation and the Xbox. And the week? 7 I'd to spend twenty bucks my